ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เรียกได้ว่านะครับตอนนี้กระแสเรื่องของบริษัทขายตรงชื่อดังนะครับที่ออกมาแล้วเป็นกระแสข่าวอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็มีหลายคนนะครับสอบถามขึ้นมานะครับแล้วก็พูดถึงนะครับอยากให้ผมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะครับผมก็จะขอนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของผมในสิ่งที่ประเด็นที่เกิดขึ้นผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ดีนะครับแต่ก็มีนะครับส่วนที่แอบแฝงเข้ามาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้งดีและไม่ดีต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับก็อย่างที่บอกว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับมันก็คือธุรกิจขายตรงนะครับธุรกิจการขายคำว่าการขายเนี่ยถ้าเราเข้าใจจริงๆและเรารู้จริงๆก็คือว่าวันนี้ต้องเอากำไรนะครับเอากำไรอันนี้คือผมต้องบอกว่าถ้าเป็นธุรกิจขายตรงของจริงนะครับต้องเอากำไร จากการขายสินค้ามาบริหารจัดการให้กับทีมงานอันนี้คือการเป็นธุรกิจขายตรงที่จริงแต่นะครับมันก็จะมีการที่เขาเรียกว่ากลายพันธุ์เป็นธุรกิจขายตรงกลายพันธุ์กลายพันธุ์คืออะไรครับก็คือไม่ได้เน้นที่การขายไม่ได้เน้นที่การขายแต่เน้นที่ให้เอาสินค้านะครับไปสต็อกเอาไว้กับนะครับตัวแทนจำนวนเยอะๆๆๆๆเพื่อจะได้ผลตอบแทนนะครับแน่นอนครับมันมีผลตอบแทนจากสินค้านั้นและเดี๋ยวนี้มันมีการชักจูงหรือวิธีการเพื่อให้เราเข้าไปสู่ระบบเพื่อให้เราเข้าไปอยู่ในบรรยากาศที่สามารถจะกล่อมให้เราได้ให้รู้สึกเรารู้โขมเรารู้สึกมีไฟเรารู้สึกว่าโอ้โหนะครับเราสามารถทำได้ง่ายต้องบอกก่อนว่า ทุกธุรกิจนะครับทุกธุรกิจเนี่ยไม่มีธุรกิจไหนที่ทำได้ง่ายๆแล้วสำเร็จได้ง่ายๆนะครับทุกธุรกิจต้องเกิดการเรียนรู้และต้องไอ้นี่จังเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหลายๆคนก็ถามโหหรือแบบนี้เอ้ยมันจะดูยังไงล่ะมันจะไอ้นี่ยังไงล่ะ นะครับว่าเอ๊ะมันจะดีหรือไม่ดีมันจะเป็นธุรกิจที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะดูยังไงก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอย่างกับผมเองอยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามสมมุตินะครับว่ามีนะครับอะไรก็แล้วแต่โฆษณาอะไรโฆษณาหนึ่งนะครับโฆษณาหนึ่งนะครับออกมาบอกว่าเฮ้ยนะครับสอนนะครับออนไลน์นะครับ98 บาทนะ สอนออนไลน์เท่านั้นเท่านี้แต่มีรายได้หลักล้านหลักร้อยหลักแสนหลักล้านนะครับแต่นะครับลงไปเรียนได้แค่90 บาทหลักร้อยแต่ได้หลักแสนหลักล้านอันนี้ให้ฉุกคิดไว้ก่อนว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะครับเพราะอะไรครับเรียนแค่หลักร้อยแล้วสามารถไปได้รายได้หลักแสนหลักล้านได้ นะครับอันเนี้ยเอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าและโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นทุกคนหรือเปล่าโอกาสที่เป็นนั้นจำนวนมากหรือเปล่าหรือมันมีการ เขาเรียกว่าล่อเราหรือเปล่าให้เข้าไปตรงนั้นเพื่อให้เข้าไปในบรรยากาศเพื่อให้เข้าไปในบรรยากาศเพื่อจะเขาเรียกกล่อม กล่อมหรือใช้จิตวิทยานะครับเพื่อจะทำให้คุณฟักเงินออกจากตัวคุณเองนะครับอันนี้ก็คืออยากให้ตั้งสติและตั้งสังเกตตรงนี้ว่าเฮ้ย และอีกอันที่สองลองนึกทบทวนนะครับว่าวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะทำอะไรแต่คุณลองนึกว่าถ้าเป็นตัวคุณนะครับคุณไปเจอนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณทำแล้วเนี่ยแล้วมีรายได้จริงนะมีรายได้จริงสร้างรายได้ได้จริงอะไรได้จริงนะครับแล้วคนอื่นก็สามารถทำได้นะครับก็คนอื่นก็สามารถทำได้ด้วยนะครับถ้ามาเจอถ้ามารู้วันนี้คุณจะเอาสิ่งที่คุณรู้เนี่ยไปบอกให้คนอื่นทำเพื่อเป็นคู่แข่งกับคุณไหม นะครับวันนี้สมมุติถ้าคุณเจอเนี่ยเฮ้ยธุรกิจนี้นะครับธุรกิจนี้ธุรกิจที่คุณทำเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้คุณจริงทุกวันนี้มันก็ยังสร้างรายได้อยู่คุณจะเอาธุรกิจที่คุณบอกเนี่ยไปบอกคนอื่นเพื่อให้เขามาเป็นคู่แข่งกับคุณไหม อันนี้เห็นชัดๆเลยถูกต้องไหมเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ได้จริงจะไม่มีการเอาไปบอกคุณนะเอาไปบอกใครเลยเพราะคุณทำของตัวคุณเองดีกว่าเพื่อไม่ให้มีคู่แข่งคุณก็รู้เรียนรู้ของคุณไปก็ทำของคุณไปเพื่อให้มีรายได้แต่การที่วันนี้เขาเอานะครับธุรกิจที่เขาทำเนี่ยไปบอกคุณ นะครับเอาธุรกิจที่เขาทำเนี่ยไปบอกคุณ คุณจงตั้งใจและลองตั้งคำถามกลับทันทีว่าเอ๊ะเขาเอามาบอกเราทำอะไรเพื่อจุดประสงค์อะไร เหตุผลเป็นเพราะอะไรในเมื่อถ้าเขาทำธุรกิจของเขาเขาก็มีรายได้เขาจำเป็นจะต้องเอาไปบอกคนอื่นไหม นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วการที่ใครก็แล้วแต่มาชวนเราทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ถามว่า เพราะอะไรทำไมเขาถึงมาชวนเราทำไมเขาไม่ทำของเขาเองจุดประสงค์ที่เขามาชวนเราเพราะอะไรกันแน่การที่เขาออกมาสอนจุดประสงค์เขาต้องการอะไรกันแน่หนึ่งถ้าออกมาสอนด้วยคอร์สแพงๆสมมติคอร์สเป็นการเขาเรียกว่าเป็นคนที่ เรียกว่า ทำอาชีพเรื่องของการสอนเนี่ยคอร์สจะแพงมากจะไม่มีหรอกครับว่าหลักร้อยอันนี้ จะไม่มีหรอกครับเพราะมันไม่ได้คุ้มค่าสอนถ้ามีพวกหลักร้อยเนี่ยผมบอกเลยให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าเขากำลังจะนะครับดักปลานะครับเพื่อให้เราล่อให้เราเข้าไปอยู่ในจุดของเขาเพื่อเขาจะมีอะไรนะครับชักจูงเพื่อให้เราคอยตามแล้วเสียเงินหรือเปล่าฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ